เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยผีแม่ชี
หลอกง่ายจริงๆเลย
เฮ้ยเส้นวงเส้นไหวอะไรกัน
ไม่มีจริงหรอกสารหลอกหลอก
ไร้สาระแกดูนี่นะ
อย่ากินนะ
ไหนนะ เจ้าพวกนี้ มันมากินของเส้นไหว้ของฉัน
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไง
วันนี้เงินเหลือซื้อไอติมคนละแท่งด้วยดีเจ
ใช่ ไอติมนมหมีน้ำผึ้ง กลับไปกินที่บ้านพ่อลุงตู่กัน
แล้วคราวนี้เราจะโดนแย่งอีกไหมอ่ะดีเจ
ไม่หรอก เราก็รีบกินให้หมดสิ
ได้เลยงั้นเรารีบไปกันเถอะ
ไป อยู่ไหมอ่ะ
น่าจะอยู่ชั้นสองไหมอะดีเจ
ไม่อยู่หรอก
เออปะ นี่ โอ้ยวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ยแบ่งกันเลยคนละแท่ง เออของฉันหนึ่งแท่งของนายหนึ่งแท่งนี่
นี่
เดี๋ยวเราก็ใส่ถุงขยะแล้วเอาเก็บไปขายต่อไงดีเจ่
ใช
นี่
อ่าไอเด็กพวกนี้ฉันให้อยู่บ้านแล้วเลิงอะสิข่าวเนี่ยพวกแกซื้อไอติมมาอย่าหวังว่าเงินของฉันจะได้เสียไปด้วยการซื้อไอติมที่ฉันให้พวกแกมาอยู่ก็เพราะว่าฉันจะได้แย่งของพวกแกกินฟรีๆไงแต่ครั้งนี้ถ้าไปแย่งมันอยู่สองคนไม่ดีแน่ก็เลยเตรียมนี่มา <laughs> ได้ข่าวไอ้พวกนี้กลัวผีก็เลยแต่งชุดผีผมมันตกใจมันทิ้งไอติมเราก็เอาไอติมมากินนี่ใส่ชุดเลยดีกว่า พ่อลุงตู่แต่งตัวเป็นผีแม่ชีแกล้งเด็กพวกนี้
ไปต่อไง
อืมอร่อยมากๆเลยจริงๆ
เอา เอาเอาเอา
ใส่ถังขยะไว้
ฉันหิวไอติมเหลือเกินขอฉันหน่อยได้ไหม เรียบร้อย
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยผีแม่ชี
หลอกง่ายจริงๆเลยเด็กพวกนี้แต่เดี๋ยวเผื่อมันย้อนมาต้องใส่หัวไอ้เนี่ยแหละแล้วก็กินไอติมไปพลางๆเฮ้ย โอ้โห ลาบลอยของพ่อลุงตู่แท้ๆ
เร็วเร็ว
ลืมลืมไอติม
อ๋อจริงด้วย
แต่ผีกับไอติมมันจะเลือกอะไรอ่ะ
พี่กับไอติมฉันเลือกอะไรเหรอฉันเลือกไอติมเพราะฉันเป็นคนจ่ายตังค์
งั้นได้เลยไปไป
อ่า อร่อยจริงๆเฮ้ยเหมือนพวกมันจะกลับมาแล้วใส่หัวหลอกก่อน
นี่นี่นี่ไง
ไป
พวกแกกลับมาอีกทำไม
A few moments later.
เฮ้ย
เอ้า
เอ้าพ่อลุงตู่
เอ้าพ่อลุงตู่
มันตีก่อนถามทีหลัง ไม่ตีให้ถึงพรุ่งนี้เลยล่ะ
ได้เหรอ
ไปกินไอติมจะไปอุตส่าห์แต่งผี อุตส่าห์แต่งเป็นผีแม่ชีตอนแรกมันกลัวสุดท้ายมันมารุมกระทืบผีเป็นลมดีกว่า
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผมสอบผ่าน นี่ครับ ผมเอาแอปเปิลของโปรดของเจ้าแม่มาถวายแล้วนะครับ แล้วก็นี่น้ำแดงของโปรดของเจ้าแม่เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เบื่อ
เบื่อเบื่อ
เราไปหาอะไรทำที่มันสนุกดีกว่าไหมแบบวัยรุ่นเกเรเขาทำกันน่ะ
เฮ้ย แต่ ทำไมเด็กคนนั้นเขางมงายงั้นอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยน้ำแดงกับแอปเปิ้ลเหรอ นี่
หวานปากอีกแล้ว
สาธุขอบคุณครับ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
งมงายอะไรเนี่ย
คือ
ทำอะไรเนี่ย
เรากำลังให้เซ่นไหว้กับเจ้าแม่ผีแม่ชีน่ะ
เฮ้ยเส้นวงเส้นไหวอะไรกัน
ไม่มีจริงหรอกสารหลอกหลอก
ไร้สาระแกดูนี่นะ
อย่ากินนะ ไม่นะ
นี่ อืม
อ้า
มันแดงเหรอ
อืม
กลับบ้านก่อนดีกว่า
อร่อยดีนี่
เอามันจะหวานมันหวานเอามันจะหวานแล้วดีกว่า
อืมได้ ฉันเนี่ยจะติดกว่าผีแม่ชีเยอะ เฮ้ย อิ่มละ
อิ่มนะ
อิ่มเนี่ย
อิ่มเนี่ย
ไหนนะไอ้เจ้าพวกนี้มันมากินของเซ่นไหว้ของฉัน มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แบบนี้ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกว่าฉันคือ ผีแม่ชีผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เฮ้ย น้ำแดงของฉันมันกินไปหมดเลย แบบนี้ฉันต้องสั่งสอน พวกแกต้องได้รับบทเรียนอย่า
เฮ้ย ตอง เองเนี่ยรู้สึกหนาวๆบ้างไหม
อืมเย็นๆวาบๆหลังยังไงไม่รู้อะพี่
นี่มันก็หน้าฝนนะ
ฝนก็เพิ่งหยุดไป
เอ๊ะใครมาจับหลังเนี่ย
หันไปดูดีกว่า เออ ไม่มีใครนี่
ใครจับเนี่ย
หรือว่าแก
ใช้วิชาแปลงร่างพรางตัว
ฉันไม่ได้จับ
มันไม่เห็นฉันหรอก
ไม่ได้จับใช่ไหม
ฉันไม่ได้จับ
คราวนี้ฉันจะแสดงตัวให้มันเห็น มันจะได้รับบทเรียน
อย่าให้ฉันรู้อย่าให้ฉันรู้ อะไรเนี่ย เฮ้ยมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย ลุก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 
เฮ้ยพี่ผมว่าไม่ใช่คน
พวก
เฮ้ยน่ะลุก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 
แก พวกแกกินอะไรของฉันฮะ พวกแกไปกินของเซ่นของฉันมาพวกแกต้องได้รับโทษ
น้องน้องน้องเขาให้ผมเองผมไม่ได้ไปกิน
ใช่
จริงๆนะ
ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างฉันรู้ฉันเห็นคราวนี้ฉันจะไปจับตัวพวกแก
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไง วิ่งไม่ได้เพราะว่าฉันคือผีแม่ชีอยากวิ่งกันนักใช่ไหม งั้นวิ่งกันไปเลยสนอะไรก็ไม่ต้องหยุดวิ่งไป นี่แหละ ผลของการมาลบหลู่ฉัน เจ้ามาผีมาชีแต่เถียงเป็นผู้ชายเฮ้ย นี่ฉันแค่สั่งสอนแค่เบาๆนะถ้ายังลบหลู่ฉันอีกก็ ฉันจะไปหาถึงบ้าน
เฮ้ย เมื่อไหร่ทูทีจะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวจะแก้แค้นให้สมใจอยาก
ดีเจฉันมาแล้ว
อ่ามาได้สักที เนี่ย นายมาพอดีใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆให้นายนะ
อ่ะได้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 ร้อนๆอยู่พอดีเลยข้างนอกโคตรร้อนเลยดีเจ
ได้เดี๋ยวฉันไปเอาให้
เออทำไมบ้านดีเจดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่ละคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
อืม มาช้านะ จะแกล้งซะให้เข็ด นี่ชุดผีแม่ชี ฉันจะใช้ชุดนี้หลอกทูทีไงล่ะ และนี่เด็ดของเด็ดหน้ากากผีแม่ชี เออ ฮ่าฮ่าไปแอบหลอกทางด้านหน้าต่างดีกว่า
เฮ้ยทำไมอยู่ๆไฟก็ดับวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มี ผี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 แม่ชี
ไปไหนมาให้ฉันกินตับก่อน
ทำไมทำไมบ้านดีเจถึงมีผีแม่ชีได้ล่ะเนี่ย
คราวนี้เขามาแอบในครัวใช่ไหม นี่เจอแขนปลอม กับขาปลอมของผีแม่ชีไปหน่อย นี่ มันดีฉันกินตับซะดีๆ
เออไม่อยู่แล้ว
กลับไปสักก็ดีมาช้าแบบเนี้ยไม่ต้องเล่นด้วยกันแล้วอ้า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 
ใครบังอาจเรียกผีแม่ชีเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไร เราคงจะหูฝาดไปเองละมั้ง อ่าได้พักสักที สบายจังเลย อีกแล้วเหรอ เฮ้ยผีแม่ชี
แกล้งคนอื่นดีนัก ต้องเจอของแท้นะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย